เดี๋ยววันนี้จะมาพ่นสีนะครับพ่นสีโครงหลังคาที่จะทำโรงเรือนองุ่นนะครับโรงเรือนที่สองโดมที่สองเนาะ หลังจากที่เรา ดัดโครงเชื่อมประกอบเสร็จนะครับได้โครงหลังคาจำนวนสิบเอ็ดตัวด้วยกันนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่หกเมตรนะครับจะไปทำโรงเรือนที่มีความยาว ยี่สิบเมตรนะครับหกคูณยี่สิบเมตรหลังจาก เราเชื่อมประกอบโครงเสร็จก็งานสุดท้ายก็ทำสีแล้วครับเพราะว่า โครงหลังคาของเรานะเป็น เหล็กกาวไนท์ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น แป๊บดำส่วนหนึ่งนะครับก็เลยต้องมีการทำสีนะครับเพราะว่า ไม่ได้ใช้แป๊บที่เป็นกาวไนท์ทั้งหมดนะครับไม่ไม่ได้ใช้เหล็กที่กันสนิมเนาะ ก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่กันสนิมก็ต้อง ทำสีพ่นสีกัน ก็เพื่อ ที่จะยืดอายุการใช้งานนะครับในอนาคต อันนี้ก็ ถ้าทำสีเสร็จก็แล้วแล้วในส่วนของการทำโครงนะครับที่เหลือก็คือ งานที่จะต้องเอาไป ติดตั้งนะครับบน โครงเสาเนาะอันนั้นก็เดี๋ยวติดตามกันอีกครั้งหนึ่งครับ